มหกรรมงานนะครับ OTOP ชายแดน นะนี่ก็เป็นซุ้มป้าย ครับ งานไม้ป้ายแกะ นี่ช่างธีระนะฮะช่างสี นี่คือแกะสดเลยฮะด้นสดเลยนะครับเนี่ยแกะสดเมื่อกี้เนี่ย นะครับเขียนแล้วก็แกะตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังลงสีนะฮะเพื่อที่จะเอามาแขวน ตรงเสา นะฮะ นะครับสนใจงานไม้ป้ายแกะก็ ติดต่อได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้ นะฮะ ในรูปแบบที่ ทุกท่าน ต้องการเลยนะครับ สามารถที่จะทำให้ประทับใจทุกลายเลยนะฮะ มีมือปืนมาด้วยสองคนนะครับไม่ธรรมดา จะเป็นงานไม้ป้ายแกะนะครับงานไม้จิก เจอกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ